สวัสดีทุกๆคนครับผมวันนี้พามาดูนะครับปั๊มชัก แล้วก็ ปั๊มชักธรรมดาครับกับบ่อน้ำที่แถวบ้านเราก็น่าจะ10 เมตร 20 เมตรโดยประมาณนะครับ และที่ใช้ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแอร์แวร์ อันนี้เป็นบ้านของน้าๆครับ ลูกเขยท่านเป็นคุณครูมนตรีครับผมเก่งในเรื่องของ สิ่งประดิษฐ์หรือว่า DIY ครับท่านได้ทำไว้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งก็2นิ้วอ่ะ2นิ้วน่าจะ2นิ้วไม่ใช่นิ้วครึ่งต่อขึ้นมานั้นท่อเป็นท่อ6หุนประมาณนั้นแล้วก็ใส่กับขวด น้ำอัดลมทั่วไปครับนะครับจะเพิ่มแรงดันทำให้น้ำ ไหลได้ไกลขึ้นนะครับคงจะไม่ได้พาตามไปดูน้ำนะครับเพราะตอนนี้ เขาเดินไปที่ห้องน้ำนะครับหรือก็ห้องครัวนะครับประมาณนั้น เป็นแบบนี้ครับเล็กๆน้อยๆในบ้านเรามันจะทำให้แรงดันน้ำ ไหลได้ไกลขึ้นนะครับเป็นแบบนี้ก็ใช้มานานแล้วแหละครับปีที่แล้วก็ได้มารีวิวอยู่แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนสถานที่ ก็เลยพามาดูกันอีกทีหนึ่งครั้งหนึ่งครับเผื่อหลายๆคนจะลองไป ปรับประยุกต์ใช้ดูไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกษตรประมาณนั้นแหละนะครับ เราใช้ดันสปริงเกอร์ก็ได้นะครับหรือใช้ระบบน้ำหยดที่สวนก็ได้แล้วแต่ถ้าในกรณีที่ เรามีห้วยหนองคลองบึงนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าขวดตรงที่ใส่ลงไปยิ่งถ้าเกิดว่าเพิ่มให้มันใหญ่เท่าไหร่หรือแม้กระทั่งขวดเพิ่มจำนวนเท่าไหร่แรงดันน้ำมันก็จะไปได้ไกลขึ้น นะครับระบบแอร์แวร์ง่ายๆครับก็ไปลองทำกันดู อยู่ที่บ้านครับ ตรงนี้ก็ทำให้เห็นแล้ว นะครับพาทุกคนได้มาดูกันไม่ได้ยากอะไรครับต่อสายออกมาจากด้านนู้นแล้วก็มาเสียบเข้าตรงนี้ นะครับอันนี้ท่อรถครับเสียบใส่เข้าไป2ทางเป็นเหมือนกันครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับข้อต่อเพื่อที่จะแบบให้มันเสียบกับขวด 1.5 ลิตรได้โดยประมาณนะครับเป็นแบบนี้ครับง่ายๆ ครับลองไปทำกันดูสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรทุกๆคนครับผม ระบบแอร์แวร์ปั๊มชักครับผมวันนี้พามาดูกันง่ายๆนะครับ เพิ่มแรงดันสำหรับการเกษตร